กะทิ กะทิเอ้ย พี่กะทิ เอา กะทิ คือหลับดีแท้ กะทิจ๋า กะทิ คือนอนดีแท้ คือนอนดีแท้ลูก เอ้า นอนดีแท้ลูก หึ อยากนอนหลายบ่ เออ นอนซะลูก นอนซะ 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 นอนเด้อ คิดฮอด <laughs> คิดฮอดกะทิจังเยย จารีอย่าไปกวนน้อง น้องนอนอยู่ กะทิ I love you.